เออ
ใครคิดวะเนี่ย แกงส้มปีโป้แตงโม
อะไรวะเนี่ย
อ่ะใครคิดว่าทายถูก
จับชาย
ผิดครับ
ข้าวกลางวันอ่ะ
ไม่ต้องยกมือพี่วินหมดสิทธิ์ตอบแล้ว ดูเป็นยังไงเนี่ยลักษณะมันอะ
เออ
ใครคิดวะเนี่ย
มันเสียงแตก
แกง ปลาโป่ง
อะไรนะ
แกงปลาโป่ง
ผิด
ไอ้ที่ตอบไปเมื่อกี้อาหารกลางวันก็ไม่ใช่แหละ
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
เอากลางปี
ผิดสองอันนี้คืออะไร
ของหวานกับผล
ผลไม้
เออ
ไม้
อันของหวานอันนี้คืออะไร
ของคาว
เอออะไร
อาหาร
อาหาร
เออ
อะไรอีกอ่ะ
ข้าวหวาน
ขนม ฮะ
เออ ข่าวหน้าไงข่าวอยู่ข้างหน้า
ข้าวหน้า
อันนี้เป็นของหวานเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
โอ
ข่าวห้น้า
อ๋อ
ตายแล้ว
งั้นเอาไว้เล่นคราวหน้า
ข้าวหน้า
ต้องขุดประมาณ5 รอบอ่ะ
แต่ละคำ สรรหาเหลือเกิน
ไม่ยากอย่าไปคิดเยอะ
เออช่องว่าง
ผิด
เว้นวรรค
ผิด
อ๋อแตกแยก
ถูกต้อง้
โอ
อ๋อ
เนี่ยมันแยกกันเห็นไหมเนี่ย
แตกแยก
แตกแล้วก็แยก
เอ อ เอาครับ
ความ ความในใจ
ถูกต้อง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ผิดเลย 3 2 1
เนี่ย
1 ใน 100
หนึ่งในร้อยไม่ยกมือแล้ว
ใช่ไหมหนึ่งในร้อย
ไป ได้เพราะว่าไปยกมือ
1 ใน 100
ถูกต้องครับ1 ใน 100 1 2 3อ่ะ
สองสัก
ผิด
มันไม่ถูก
เอาครับ
สักหน่อย
No.
ผิดเอาเหลือ2 คน
มีคำว่าอะไรสักอีกวะ
เข็มเหรอ
ผิด
สักจะไป
คุณนะเหลือคนเดียว
คนสุดท้ายแล้ว
เอาสักเบิ้ลสักเบิ้ลสักเบิ้ล
จะบ้าหรือไง
ผิดแต่เกือบถูกเฉลยสักคู่
สักคู่
สักครู่อ๋อ
โอ้สักครู่เออ
อ๋อ
สักครู่นะครับ3 2 1
วิ
หกวิ
ผิด
คิดนานเลยตอนเนี้ย
ปวดหัวเหรอวิ่ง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 
ผิด ใกล้เคียงกับที่ปลายตอบมากอ่ะ
หกวิ
5 วิ
มึงบ้าหรือเปล่า
ผิด
2 วิเหรอ
หลายวิ
เขาบอกว่าหลายวิ
หนึ่งวิ
ผิด คำของปลายเลย
6 วิ6 วินาที
เอาลองกลับคำดิ
วิหก
วิหก
6 วิตรงไหนแล้วนี่มันมีวิ6อันเห็นไหมมันมีเลข
อ๋อ
หนังสือ
อ่ะปาล์มก่อน
หน้าต่อไป
ผิด
หนังสือไม่ใช่
มีหน้าไง
ผิด
อ่ะ
หน้าซื่อ
หน้าหนังสือ
โอ้โหตรงตัวเลยผิด
หน้าซื่อ
ไม่คิดอะไรอย่างอื่นเลยนะหน้าขาว
ผิด
หน้าเปิดปะ
นี่ไงอันนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไร
อ๋อ Facebook
เออ Facebook นี่หน้ากับหนังสือ
Facebook
ไปประกาศ
ผิด
โกดัง
ถูกต้อง นี่ไง
โก
โทรดัง
ไปเห็นไหมภาษาอังกฤษก็
โก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมา
โกเนี่ยอันนี้ดังโกดัง
อืมอืม
F sharp minor มาเลยอะ สอนดนตรีนะเนี่ย
อืมเอาดิ
F sharp minor มันความหมายคืออะไรอะ
ง่ายมากง่ายมาก
ดูกากบาทตาน่ะ
แต่ไม่เอาตาด้วย
ง่ายมาก
อ่ะตอบงี้ไปเลยกีตาร์ไปกีตาร์ไปกีตาร์ไป
นี่คุยกับใครเนี่ย
ผิด
คี
ไม่รู้จริงๆอ่ะ
อยากรู้ว่าใครออกแบบคำถาม
เอออยากรู้จริง
ชาร์ปไม่เอาตา
คอร์ด คอร์ด
ผิด
อะไรอะ
คี
ผิดโน้ตเหรอ
ถูกครึ่งเดียวถูกครึ่งเดียว
อะไรนะเมื่อกี้
อ๋อคีย์บอร์ด
นี่ไงคีกากบาทลูกตาเห็นไหมมองไม่เห็นตาบอดไง
บอด โอ้ ย
อ๋อ
ตาบอดไง
โอ้
อ๋อ
ย
จะบ้าหรือไง
ปืนยาว
<laughs> ผิด
คิดเราคิดได้คิด
ไม่ยาวได้ไงอ่ะ500,000 กิโลเมตร
กำแพง กำแพงวะ
ฮะ
กำแพงไม่ใช่
ผิด
ช่างมันเถอะ
อะไรนะ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
จะบ้าหรือไง
โอเคผิด
เอาไป
นี่ตอบไม่เอาอะไรเลย
กันไกล
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ถูกต้อง นี่ไงกัน
กัน
นี่แหละ500,000 กิโลไกลไหม
รอบโลกเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ก็ปืนยาวมันก็ยาวนะ
มันไม่ถูก
ทูบเหรอ
คุณต้องดูกันเอาเอง
เออมันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
YouTube
ถูกต้อง YouTube เอง
มันคือทูบจริงๆเหรอ
ยู
นี่ไงรูปเลย
กระทูบ
ไม่เหมือนเลย
YouTube
เนี่ย
โอ้ยคนที่หน้า